แม่ตูมตามโพสต์ถึงใครหลังลูกชายเจอมรสุมรักลูกน้ำและญิ๋งญิ๋งให้แยกคนชั่วคนดี แยกคนชั่วคนดี สวัสดีครับท่านผู้ชม กลายเป็นประเด็นเดือดหลังญิ๋งญิ๋งนะครับผมดาราสาวออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตูมตามเดอะสตาร์ทำให้ฝ่ายชายเจอดราม่าถล่มอย่างหนักเลยว่าคบซ้อนและโยงมือที่สามลูกน้ำนางงามลาวซึ่งเล่นละครคู่กับตูมตามซึ่งฝ่ายชายออกมายืนยันว่าเป็นเพียงพี่น้องที่ทำงานด้วยกันและขอโทษฝ่ายหญิงที่ทำให้เดือดร้อน แต่ไม่ทันไรนะครับก็มีภาพหลุดของหนุ่มตูมตามกับลูกน้ำที่เป็นภาพเซลฟี่ที่แนบชิดและตูมตามทั้งหอมและจูบลูกน้ำอีกด้วยงานนี้นะครับทำเอาชาวเน็ตเดือดเป็นไฟเพราะว่าหลักฐานที่หลุดออกมานั้นสวนทางกับคำพูดของหนุ่มตูมตามว่าเป็นพี่น้องที่เล่นละครด้วยกันในฐานะพี่ให้คำปรึกษาเท่านั้น ส่วนฟากของญิ๋งญิ๋งดาราสาวและอดีต หวานใจคนสวยของตูมตามได้โพสต์ไอจีครั้งแรกหลังจากอดีตหนุ่มคนรู้ใจอย่างตูมตามเปิดใจในรายการแฉโดยญิ๋งญิ๋งนะครับได้ระบุว่าจะเข้มแข็งขึ้นให้เร็วที่สุด แฮชแท็กขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ล่าสุดนะครับแม่ของพระเอกหนุ่มตูมตามโพสต์ไอจีถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับลูกชายโดยระบุว่าเก็บเรื่องราวที่ผ่านมาให้คิดว่าชีวิตจะมีมากจะชีวิตจะสิ้น ขออภัยครับ เก็บเรื่องราวที่ผ่านมาให้คิดว่าชีวิตจะสิ้นมีอีกมากมายวันที่ผ่านมีทั้งดีและทั้งเรื่องร้ายมากมายเก็บเอาไว้เป็นประสบการณ์แยกสิ่งดีเก็บเอาไว้เพื่อความสุขแยกความทุกข์เก็บเอาไว้เพื่อเรียนรู้แยกคนชั่ว คนดีที่มีอยู่เข้ามาสู่ข้องเกี่ยวแต่ละปีเก็บคนดีเอาไว้ในทรงจำเก็บคนชั่วเอาไว้สอนใจเราแล้วจะได้ไม่โง่เขลาอยู่ซ้ำๆ ขอไปครับมันเป็นบทกลอนเนาะผมก็งง ทุกๆเรื่องเป็นเพียงของวันวาน อีกยาวนานกว่าจะครบ ทุกวันอนาคตคือพรุ่งนี้ยังไม่ถึงซึ่งไม่รู้จะมีเรื่องอีกหรือไม่เพราะว่าไม่รู้ว่าชีวิตจะอยู่หรือจะไปยังมีลมหายใจก็ยังคงได้เก็บเรื่องราวขอบคุณน้ำใจ รักที่มีให้ตลอดมาขอบคุณเวลาที่คัดกรองหัวใจคนฮักตั้งแต่แรกที่ยังบอกเคยได้เห็นหน้าคือแม่ ดูแลและแบ่งลมหายใจให้ร่วมใช้ฮักและปกป้องแม้ชีวิต กะยอมแลกเพื่อลูกได้เลือดในกายแม่แบ่งให้ได้ดื่มกิน เวลาที่ลูกบ่สบายใจ แม่เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่เด้อครับถึงแม่จะเป็นแค่ชาวไร่นาบ่มีการศึกษาที่สูงแต่แม่มีจิตใจที่สูงบ่เคยชี้หน้าด่าลูกด้วยคำที่หยาบคายบ่เข้าข้างเมื่อลูกทำผิดจะสอนลูกทุกครั้งให้รู้จักสิ่งที่ผิดสิ่งที่ถูกถ้าแม่กับพ่อสอนลูกไม่ดีเด็กบ้านนอกกลิ่นโคลนสาบควายราคาต่ำคงไม่มีจิตใจที่สูงรู้จักให้อภัยคนได้ขนาดนี้แม่กับพ่อมั่นใจเสมอว่าความดีย่อมปกป้องคนดีฮักบักกล่าวฮักบักกล้าและเป็นกำลังใจเสมอครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมก็อ่านมาจากในเว็บนะครับ อาจมี อ่าอ่านติดติดขัดขัดบ้างเพราะว่าเป็นคำกรด้วยแล้วก็เป็นบักล่าอะไรสักอย่างเนี่ยครับบ่อบ่อน่าจะเป็น ภาษาอีสานนะครับไม่แน่ใจนะครับมีคำว่าบ่อด้วยเนาะนะถ้าจังซี่ก็แล้วแต่จังไซแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ คิดว่ายังไงกันบ้างครับ ลองคิดเห็นแสดงความรู้สึกกันมาดูนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะจะเป็นคลิปอะไรกันนะเนี่ยก็กดติดตามกดให้กระดิ่งกันด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไปเด้อลาไปก่อนพี่น้อง แหล่งใต้